สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ เมื่อนี้มี เอฟ ซี บางท่านนะครับ ถามเข้ามา ว่ากับมันอ่อนครับเนี่ย พอดีผมมีกับอ่อนตัวนึงครับ ผมโม้ไปนะครับ มันทับมือมันก็บ่เป็นอย่างหรอกครับเนี่ยนะครับ มันบ่ได้เป็นอย่างเลย มันอ่อนนะครับ เขาสิมีวิธีแก้ไขจังไดที่ว่าเฮ็ดให้กับเนี่ยมันแข็งขึ้นครับ เขาก็มาเบิ่งวิธีกันเลยครับ วิธีง่ายๆครับบ่ว่าสิเป็นกับเก่าหรือว่ากับใหม่ หรือว่ากับใส่มาหลายๆปีแล้วสปริงมันอ่อนเนี่ยครับ มันเฮ็ดให้สปริง เนี่ยครับ หรือว่าบางบางอันนี่เขาไปซื้อมาใหม่ๆสปริงมันก็อ่อนนะครับ เป็นที่น่าเสียดายครับ บางท่านแก้ไขบ่เป็นจะต้องเอาไปทิ่มเป็นเศษเหล็กซื่อๆครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดบ่ยาก เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีแก้ไขกันเลยครับ ง่ายๆ มีพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านถามเข้ามาว่ากับอ่อนเฮ็ดแบบใดนี่นะครับ ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับว่าเนี่ย ขั้นตอนแรกก็คือการม้วนเกลียวกลับขึ้นมารอบนึงครับ ม้วนวิธีใดไปเบิ่งกันเลยครับ นี่อันดับแรกเครื่องมือเขาก็ควรจะมีให้พร้อมนะครับเนี่ยเครื่องมือบ่ว่าสิเป็นคีมตัดแหลมหรือว่าคีมธรรมดาเขานี่แหละครับเนี่ยแล้วก็กรรไกรตัด อันดับแรกเขาก็สิม้วนตัวนี้เขาครับเนี่ยเขาสิงอ เนี่ย การที่เขาเขาเขาสิเฮ็ดให้มันแข็งขึ้นนะครับเขาจะต้องเอาตัวนี้นะครับม้วนมาอีกรอบนึงนะเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เขาจะต้องเอาตัวนี้นะครับ เนี่ย ม้วนกลับมารอบอีกรอบนึงนะครับ โดยการที่ตอนนี้มันติดตัวนี้อยู่ครับเนี่ยมันติดตัวนี้อยู่ เขาก็ต้องมางอตัวนี้ขึ้นก่อนครับเนี่ยอันดับแรกเขาเนี่ยครับเขางอตัวนี้ขึ้นเลย นะครับงอขึ้นมา เนี่ยครับ มันงอขึ้นมาสิแล้วเขาก็สิม้วนนะ ม้วนตัวนี้กลับขึ้นมาสิครับเนี่ย ม้วนขึ้นมาเลย นะครับม้วนขึ้นมาสอดขึ้นมา มันจะยากแน่ครับช่วงแรกๆเนี่ยคือมันจะเป็นอีกรอบนึงแล้วครับเนี่ย คือเขาม้วนมาสิเลยม้วนขามตัวนี้มาเลยครับ เนี่ยแล้วเขาก็จะใส่คีมปากแหลมๆเขาเนี่ยครับเนี่ยเบิ้งให้ดีครับ คีมปากแหลมๆเขาเนี่ยครับสอดงัดขึ้นมาเนี่ยงัดขึ้นมาเนี่ย งัดขึ้นมาครับเนี่ย งัดขึ้นมาคือให้มันปิ้นขึ้นมานะครับเนี่ยให้มันปิ้นขึ้นมาทั้งเทิงเลย นะครับเนี่ยมันจะปิ้นขึ้นมาทั้งเทิงเลยเนี่ย นะครับ ปิ้นขึ้นมาทั้งเทิง นี่ครับปิ้นขึ้นมาแล้ว แล้วเขาก็สิมา อันนี้เขาก็จะเฮ็ดขึ้นสภาพเก่าครับเนี่ย ขึ้นคือเก่ามัน ใส่ได้คือเก่า นี่นะครับ ที่แข็งแล้วนะครับบัดนี้เบิ่ง นี่นะครับแข็งแล้ว ครับบัดนี้แข็งแล้วเขาก็สิมา แต่งให้มันอยู่สภาพเก่าแล้วครับเนี่ยมันก็สิแต่งแล้วมันก็สิใส่ได้คือเก่าครับเนี่ย ก็เป็นกับที่แข็งแรงครับ นี่ละเขาก็ดึงเบื้องมาเนี่ยนะครับ ปกติแล้วครับเนี่ยแข็งแล้วครับ อืม สำเนี่ยแหละครับการวิธีแก้ไขกับที่มันอ่อนนะครับ มันก็บ่ยากดอกก็เพียงแต่ว่า เขาแก้นะครับเนี่ยมันอ่อนจังซี่เห็นบ่เนี่ย มันอ่อนจังซี่นะครับเขาเขาหมุนเลยนะเขาหมุนตัวเนี่ยข้ามมาตัวเนี่ยครับข้ามขึ้นมาอีกรอบนึงให้มันอยู่คือเก่าเนี่ยครับเนี่ยให้มันอยู่คือเก่ามันก็แค่เนี่ย คือที่ผมเฮ็ดว่าหั่นล่ะครับกับที่เขาใส่มาหลายปีหรือว่าที่มันอ่อน ก็ ใส่วิธีนี้แหละครับแก้ไขเป็นการแก้ไขแบบกลับมาใส่ได้ปกติคือเก่าครับคือกลับทั่วไปเลย แทนที่ที่เขาสิเอาไปทิ่มหรือว่าเขาสิใส่บ่ได้ เสียเงินเปล่าเนี่ยนี่นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ว่าที่ผมใส่ได้ผลมาตลอดแล้วครับก็ดีกว่าเขาไปทิ่มครับเฮ็ดจั่งซี้ก็มีประโยชน์อีกเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้พี่ให้น้องเขาฝากไว้นะครับสำหรับ เอฟ ซี สำหรับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้นำเนี่ยแหละครับถ้าหากว่ามักหรือบ่มักจังใดก็คอมเมนต์หรือว่าบ่เข้าใจจังใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครอง ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับ